มาครับหลังจากแยกบล็อกไปแล้วเมื่อวานนะครับวันนี้ผมจะพามาดูคุกเข่านะครับบล็อกสองชายเฉียงนะครับ ผมมีเหรียญแท้มาเปรียบเทียบนะครับสามเหรียญเหรียญเก๊หนึ่งเหรียญนะเหรียญเก๊อยู่เหรียญที่สี่เหมือนเดิมนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมองนะครับคือขอบนะครับ ขอบจะต้องตั้งสันเหรียญเก๊ที่ผมหยิบยกมาเป็นเหรียญเก๊ตลาดทั่วไปนะ ขอบจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ จุดต่อไปมาดูที่ใบหน้าครับใบหน้าเนี่ยเขาถอดพิมพ์มาดีมากนะ คือค่อนข้างละเอียดแต่ยังเสียตรงปากไปนิดนึงนะครับผม จุดต่อไปคือคอครับ เหรียญหลวงพ่อแดงเกือบทุกรุ่นนะครับคอท่านเนี่ยจะมีบ้างและต้องเป็นบ้างธรรมชาติเหรียญเก๊พยายามทำแต่ไม่ว่าจะงานไหนก็ยังทำไม่ดี ส่วนเหรียญเก๊ที่ผมเอามานำเสนอจะเห็นได้ชัดว่ามีรอยถอดหูเหรียญชัดเจนถ้าคนที่เขาเล่นพระมานานเห็นรอยอย่างนี้คือจบเลยไม่จำเป็นต้องหยิบกล้อง จุดต่อไปจะเป็นจุดจ่ายตังของคุกเข่าสองชายเฉียงนะครับ ผมใช้จุดนี้ตลอดนะ ตัวตัดฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายนะครับซ้ายมือเรานะขวามือหลวงพ่อสิ่งแรกที่ท่านต้องมองจากสองชายเฉียงคือคอครับ คอเนี่ยจะงองุ้มมาข้างหน้าชัดเจนเห็นได้ชัดทุกเหรียญ จุดต่อไปตัวตัดนูนแรกครับ นูนแรกนะครับไม่ใช่นูนที่สองที่ผมต้องบอกว่านูนแรกเพราะนูนแรกเนี่ย จะมีเอกลักษณ์ชัดเจน เขาจะไปตรงกับจุดนี้พอดีจุดสอจุดสอง สำคัญนะครับเพราะเวลาผมนึกถึงสองชายเฉียงสิ่งที่ผมจะพูดขึ้นมาคือคองอสอจุดสองมีนูนใหญ่ ง่ายๆครับพระเครื่อง จำแค่นี้พอ สองสาม จุดจบแล้วก็ฝากกดหัวใจด้วยนะครับ